เปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิปวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับการนวดนะคะ
พี่น้องครับ
เพื่อให้ทุกคนนำไปใช้ดูแลสุขภาพที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
อาชีพของคนพิการไม่ได้เป็น
สามีภรรยาดูแลกันเองนะคะ ลูกดูแลพ่อแม่
คนพิการไม่ใช่จะที่จะไปอุทิศรับคนโง่
นะคะปู่ย่าตายายนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้กันได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
นะครับ นายทุนทั้งหลายแหละ
ใครสนใจนะคะ มาเรียนกันได้ที่นี่คือ
หา จุดหากินกับคนพิการเลยนะครับ
สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ของเรานะคะ ก่อตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี ห้าแปด ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยวัตถุประสงค์ที่เน้นการเผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชน นำไปดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดีแข็งแรง ด้วยการแพทย์แผนไทย การนวดไทย ของเรายังมีสมุนไพรไทยด้วยนะคะ แพทย์แผนไทยมีสี่สาขาค่ะ มีแพทย์แผนไทยสาขาเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย นวดไทย และผดุงครรภ์ไทยนะคะ แพทย์แผนไทยของเรานะคะ ตั้งเป็น สภาแพทย์แผนไทยแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพแบบการแพทย์แผนไทยจึงเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายนะคะ แล้วก็มีบุคลากรหลายท่านที่ได้เรียนรู้การแพทย์แผนไทย นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ แต่ทางสมาคมของเรานะคะ นายกสมาคมคือท่านอาจารย์บรรพตชัยล่านะคะ ได้เรียนรู้ จบมาสามสาขาด้วยกันนะคะ สำหรับแพทย์แผนไทยก็จบเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย และด้านนวดไทยนะคะ สาขานวดไทยด้วย ที่นี่เราเปิดอบรมด้วยนะคะ หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ สบส.รับรองหลักสูตรให้กับสมาคมแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถนำความรู้ ไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยไปใช้สมัครงานได้ ไปใช้เปิดร้านเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้ทุกจังหวัดเลย จะอยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศไทยนะคะ นำไปนำใบประกาศไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ หรือจะนำไปใช้สมัครงาน นะคะ หน่วยงานของรัฐหรือเอกชน หรือจะเปิดร้านเล็กๆอยู่กับบ้านนะคะ หรือหาทำเลที่ไหนที่เหมาะสม เปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเป็นของตนเองได้นะคะ เตียงสองเตียงอย่างเงี้ยค่ะใครสนใจนะคะ อยากจะประกอบอาชีพนี้นะคะ เป็นหมอนวดไทยขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็มาเรียนรู้มาอบรมกันได้ค่ะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สอง อันนี้จะทำคลิปสั้นๆนะคะ เรียนรู้การนวดไทย นวดเท้าก่อนใช่ไหม เราจะนวดที่ กดจุดสะท้อนฝ่าเท้านะคะ ตรงนี้จะมีสามเส้นด้วยกันนะคะ เริ่มที่นิ้ว นิ้วชี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดแนวนี้นะคะ นิ้วชี้ แล้วเราก็โน้มตัวไปข้างหน้านะคะ ท่าที่ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่ ไม่เหนื่อยด้วยนะคะสำหรับหมอ แล้วก็เราก็เลื่อนจุดไปนะคะ แล้วเราก็ยก ก้นขึ้นโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ แล้วเราก็เลื่อนจุดไปอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่คือเส้นแนวของนิ้วชี้นะคะ ได้ถูกเส้นไหม
ไม่
<laughs> เอาดีๆ
อืมไม่เลย
เอาใหม่ถ้างั้น
อืมเลย
แน่เหรอ
โอเค
เอาท่าทางที่ถูกต้องก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราทำท่าทางที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้เรานวดได้นะคะ เนี่ยโยกตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ นิ้วชี้ก็สามจุดนะคะ เข้าไปจนถึงส้นเท้านะคะ แนวนิ้วชี้นะคะ แล้วก็มาที่นิ้วก้อยค่ะ เริ่มตั้งแต่นิ้วก้อยนะคะ ก็มา ข้างล่างตรงนี้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูใกล้ๆนะคะ นิ้วนิ้วก้อยนี่ไม่ต้องกระดกนะคะ เราดันไปข้างหน้านะคะ ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ สามจุดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มา แนวเส้นสุดท้ายของฝ่าเท้าคือเป็นนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง แล้วก็ยกก้นขึ้น ค่ะกดสามจุดค่ะเลื่อนนะคะ ค่ะนี่คือจุดตรงฝ่าเท้านะคะ ส่วนท่าทางการนวดท่าทางอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปวิดีโอกันต่อไปในครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าดีก็ลืมกด แชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วยค่ะ